สวัสดีครับ พบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ใครๆก็ซื้อได้นะครับ ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับอำเภออะไรจังหวัดอะไร ถ้าไฟแนนซ์ของเราไปได้จัดได้เราจัดให้หมดครับทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เรามาพบกับเจ้าตัว Toyota Commuter นะครับ ปี สองพันหก เครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดนะครับรถได้มือเดียวนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ รถถามว่าได้สวยไหมนะครับ ได้นะครับ แต่รถรถรถเคยเคลียร์สีมานะครับไอ้สังเกตนะครับท่านลูกค้าครับ สังเกตนะครับ สีจะเป็นสีแตกต่างระหว่างสีตัวนี้สีสีเดิมนะครับ อันนี้สีทำใหม่นะครับ มันจะมีสองโทนนะครับ แต่ว่าทำมาบางๆนะครับ เนี่ย บางๆเพราะรถเคยมีเกิดเหตุด้านท้ายมานิดนึงนะครับ ด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านท้ายตรงนิดนึงนะครับ สีมันก็เลยมีความแตกต่างกันระหว่างนะครับ แตกต่างกันระหว่าง ประตูนี้กับตัวนี้ ตัวนี้สีเดิมมันครับเนี่ย ได้ยินชัดนะครับ ยังกระสังกะสีครับผม บางเดิม ตะเข็บบนนะครับ ตะเข็บบนเดิมครับ มีเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ แต่วันนี้ผมมาสอนเคล็ดลับ นะครับ ดูยางนะครับว่าปีพศผลิตปีไหนนะครับอ่าผมจะมีการแนะนำนะครับ เวลาผมผมจะไม่ขายรถอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะมีแนะนำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับท่านลูกค้านะครับ ทีนี้ปียางเราไปดูยังไงนะครับ เอามาดูยาง บางคนหลายท่านไม่รู้นะครับ อันนี้ยางเบอร์สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้านะครับ อันนี้เป็นเบอร์ของยางนะครับ ซูมเข้ามาอีก อ่า นี่ครับ เป็นเบอร์ยางนะครับ สองหนึ่งห้าก็คือหน้ากว้างของยางนะครับ หน้าหน้ากว้าง หน้ากว้างของยางนี่คือคือสองหนึ่งห้านะครับ เบอร์ที่บอกว่าเจ็ดสิบตรงไหนครับ ท่านลูกค้าครับ เจ็ดสิบเขาวัดจากขอบนี้มาถึงนี่นะครับ คือเจ็ดสิบ นะครับผม ส่วน อาร์ สิบห้า ก็คือวงวงขอบล้อนะครับ วงขอบล้อ อ่า อันนี้ความรู้เบื้องต้นนะครับ ที่ว่ารู้ว่ายางเราเบอร์ไหนนะครับ ทีนี้ปีผลิต ปีผลิตยางมันก็จะมีบอก แต่เส้นนี้ไม่มี ดูแล้ว ดูแล้วไม่มีนะครับ ลม ลมยางนะครับ เขาจะมีค่านะครับ เขาจะมีค่าบอกนะครับ ลมยางนี้อยู่ที่ หกสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ เนี่ยมันจะมีบอก ถ้าเติม เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปยางจะบวมเร็วนะครับ แล้วก็สึกหรอ ในการใช้งานนะครับ ให้อยู่ที่ไม่เกิน หกสิบห้า พี เอส ไอ ก็คืออ่าหกสิบห้า ปอนด์นะครับอ่ามาดูปียางข้างหน้าหน้ารถนะครับ มาดูมาดูนะครับ ไม่รู้ว่า อ่า เจอแล้วครับ เจอแล้ว มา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 ปึ๊บ ท่านลูกค้าก็จะมาดูตรงนี้นะครับอ่า อันนี้ก็คือ ยางปี สองพันสิบแปด นะครับ ผลิต หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหมายถึงปีสัปดาห์ที่ผลิตนะครับ สัปดาห์ที่สิบ สัปดาห์ที่สิบ หนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ ก็ประมาณเดือน มกรา กุมภามีนาอ่ะมีนาเดือนมีนา ปี สองพันสิบแปด นะครับอันนี้ความรู้นะครับความรู้ให้กับลูกค้านะครับยางผลิตสัปดาห์ที่สิบปี สองพันสิบแปด นะครับอันนี้ยางปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามปีแล้วแต่สภาพยางนะครับ ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือบอก วิธีการดูแลนะครับยางนี้ใช้ได้เราต้องดูนะครับว่ายางเนี่ยมันสึกหรอตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับ เอาเรามาดูรถกันต่อครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาดูภายใน ภายในตัวนี้นะครับปกติจะเป็นผ้าเป็นผ้าตัวนี้เราเขาหุ้มแล้วครับหุ้มหุ้มเป็นหนังนะครับหนังหุ้มเป็นหนัง นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเก้าแถวเฮ้ยสามแถวเก้าที่นั่งขอโทษทีครับอ่าเข้ามาดู สามแถวเก้าที่นั่งนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้นะครับเดี๋ยวเปิดเปิดท้ายให้ถ่ายไว้ นะครับอ่าเบาะสามเป็นเบาะสามแถวนะครับ มีผ้าม่านด้วยนะครับมาผมมาดู ต่อไปเรามาดูเบาะหน้านะครับที่ผมหุ้มมาใหม่นะครับตัวนี้เบาะหน้าด้านหน้านะครับ เบาะเบาะด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้ผมหุ้มมาใหม่ สามพัน บาทครับนี่ สามพัน บาท นะครับ อย่างสวยนะครับ หนังอย่างดีนะครับ แต่ดีไม่ดีไม่รู้นะครับเจ้าของร้านเขาบอกว่าดีนะครับ สีโทนสวยนะครับมี ปีนะครับมีจอนะครับใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดเลยตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเก๊เก๊หน้านะครับเก๊หน้าวางวางของนะครับตัวนี้ก็เก๊วางของนะครับ อ่า เราเรามาดูดูโดยรอบนะครับ เดี๋ยวดูโดยรอบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาชมดูเครื่องก่อนนะครับ ถ้าลูกค้ามาดูมาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวต้องปลดตรงนี้ก่อน อันนี้เราไม่มีสคริปต์อะไรเลยนะครับเราไม่มีสคริปต์อะไรเลยเราใส่เต็มๆแบบ แบบเหมือนไลฟ์สดเลยนะครับผมไม่มีสคริปต์อะไรเลยผมถ่ายไปอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็ผมงอกหน่อยนิดนึงนะครับ ดูห้องเครื่องครับผม อ่าเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวดูก่อนอ่านะครับช้าๆนะครับ ตากล้องช้าๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องยนต์นี่เงียบ ใครเอาไปใช้นี่คุ้มเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail สองพันห้าร้อย นะครับ แอร์เย็นครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์เงียบมากนะครับ ไม่มีอายนะครับไม่มีอาย อ่าไม่มีเครื่องไม่หลวมเครื่องยนต์ไม่หลวมนะครับ เครื่องยนต์ไม่หลวมถือว่าโอเคหมด กันร้อนยังเหลือครับกันร้อน กันร้อนตรงนี้ยังเหลือนะครับ ถ้าลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ บางคนไม่รู้ว่าเพจเพจรถตู้อยู่ตรงไหนนะครับเพจรถตู้อยู่ตรงด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ ใช่ครับนั่นคือเป็นเพจเป็นเพจของรถตู้มันนะครับ จะอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า เครื่องยนต์โอเค ไม่มีอายนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับ อ่าเรามาดูด้านหน้าเครื่องครับเข้ามาเดินหน้าด้านเครื่อง หลายคนถามมานะครับบอกว่า บางคน ไม่รู้นะครับว่าอ่าคัสซีรถตู้หมายถึงว่าหมายเลขเครื่องหมายเลขหมายเลขตัวถังรถรถตู้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมพามาครับแนะนำวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วในคลิปนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หมายเลขหมายเลขตัวถังรถนะครับจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ รถตู้นี่ถ้าชนหน้านี่เละนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทางโตโยต้าเขาทำมาตรงนี้ทำไมนะครับเพราะว่ารถตู้มันมีไม่ได้ยืนยื่นหน้านะครับ พอมันมีการชนเข้ามานิดหน่อยก็ต้องได้เคาะนะครับบางทีโอนไม่ได้ที่ขนส่งก็มีนะครับผมเจอหลายครั้งนะครับ อันนี้เป็นน้ำหล่อหล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็น นะครับเน้นอันนี้น้ำหล่อเย็นส่วนอันนี้เป็นน้ำปัดน้ำฝนนะครับ เติมน้ำเปล่าได้ไหมบางคนถามถามได้ได้ครับแล้วก็แต่เราต้องเพิ่มเพิ่มน้ำน้ำยาหม้อน้ำด้วยนะครับ ส่วนนี้คือน้ำมันเบรกนะครับ เบรกคลัตช์อยู่ตัวเดียวกันนะครับระบบเบรกนะครับระบบเบรกมาปุ๊บมานี่ เข้าปั๊มนี่ครับปั๊มคลัตช์เขาเรียกว่าปั๊มคลัตช์บนนะครับ นี่คันคลัตช์บนอันนี้เป็นเบรกนะครับ ปั๊มเบรกจะใช้ หม้อตัวน้ำเดียวตัวเดียวกันนะครับน้ำอยู่ที่เดียวกัน ใช้ระบบ ถังน้ำตัวเดียวกันตัวนี้เหยียบคลัตช์ตัวนี้ก็เหยียบเบรกได้ด้วยนะครับ รถคันนี้หน้าตาเดิมไหมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตน็อตหน้าไม่ขยับนะครับ ครับผม น็อตข้างหน้าไม่ขยับนะครับโตโยต้าก็ยังอยู่นะครับ นิดนึงนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับผม สติกเกอร์เราก็อยู่ครบนะครับไม่มีชนหน้านะครับคันนี้ไม่ชนหน้านะครับ คานหน้าคานหน้าตาเดิมนะครับ รถสวยก็มีไฟนะครับมีไฟรอยแตกตรงนี้นะครับ ไฟแตกด้านซ้ายนะครับ มีไฟแตกนะครับ เนี่ย มาเดินรอบคัน ตัวปีสี่เก้านะครับกับปี ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแตกต่างกันตรงไหนตรงหูกระจกนะครับ หูกระจก ตัวนี้ตัวเริ่มต้นจะเป็นหูกระจกสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นสีดำและเป็นเรียวนะครับจะเป็นเรียวลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวปีใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ เรามาดูนะครับเรื่อยๆ โดยรอบนะครับบาง อันนี้ฝั่งนี้บางได้เดิมนะครับได้เดิม เม็ดอาร์คอย่างนี้ได้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะนี่ครับ ไม่มีความแน่นอนครับ สังกะสีชัดๆเลยนะครับบางๆเอามาดูด้านหลังนะครับตะเข็บตะเข็บท้ายเดิมครับตะเข็บท้ายนี่เหมือนเดิมเลย นะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับด้านบนดูครับ อ่าด้านบนด้านถึงด้านล่างนะครับไล่ลงมานะครับ ดูทั้งสองฝั่งเลยครับ มาดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ครับวันนี้เราใช้ใช้ตากล้องนะครับกับจ็อบนะครับ อ่านี่ครับตะเข็บ ช้าๆนะครับดูนะครับ เดิมมาหมดเลยนะครับเดิมมาหมดเลย อ่าส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีโดนมานะครับ ด้านท้ายตรงนี้ครับตรงนี้ นะจะมีโดนมาครับ น่าจะถอยชนอะไรสักอย่างนะครับไม่ไม่ไม่ลึกมากนะครับเพราะว่าถ้าชนจริงๆแล้วมันต้อง มันมันต้องโดนข้างบนด้วยนะครับเอาเลยเดี๋ยวกล้องส่องไปดูข้างล่างกล้องส่องไปดูข้างล่างนะครับ ตัวนี้มี มีชุดกันโคลงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับชุดกันโคลงด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเดี๋ยวถ่ายมาดูก็ได้อ่ะ นะครับดูดูด้านล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวมามาดูพื้นตรงนี้ด้วยอ่ะพื้นล่างตรงนี้ด้วยครับ พื้นล่างนะครับ พื้นล่างเบาะนะครับ มันเก่าหน่อยแล้วนะครับมันเก่าหน่อยแล้วครับมันลอกนะครับถ้าวางใหม่ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ อ่ะเรามาดูตรงนี้ มาดูกันโคลงตรงนี้ ที่จะส่องได้นะครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องส่องเข้าไปดูนะครับ อ่าจะส่อง มองเห็นไหมครับเอาเบาๆช้าๆครับไปเรื่อยๆครับ จะอยู่ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวด้านไปไปไปด้านหลังอ่ะด้านล่างหลังกล้องกล้องส่องไปด้านหลัง กล้องส่องไปด้านหลัง <coughs> ด้านหลัง นั่นครับตัวกันโคลงนะครับมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะอยู่ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับตัวนี้มีกันโคลงหน้าหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกันโคลงหน้าหลัง วันนี้นะครับลูกค้าก็ได้รับความรู้นะครับจากกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ใครๆก็ ซื้อได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนทำอาชีพอะไร ติดต่อเข้ามาหาผมครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ผมช่วยคุณได้ครับถ้าผมช่วยได้ก็ ถือว่าช่วยได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละเคสมันยากมากนะครับผมก็จะมีเกร็ดความรู้ในคลิปนี้นะครับว่ายางปีไหนนะครับผลิตยางปิดผลิตปีไหน อ่าแล้วยางหน้ากว้างคืออะไรสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้าคืออะไร นะครับเดี๋ยวผมจะมีเกร็ดความรู้ในคลิปของผมทุกคลิปนะครับมีความรู้ให้กับท่านลูกค้านะครับได้รับชมด้วยไม่ใช่แต่ว่าผมจะขายรถอย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องตัวรถ มันก็ไม่มีอะไรมากครับผมบอกตรงตามตรงก็คือมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมก็จะสอนเน้นไปกับไปกับการดูรถแล้วก็การ ดูแลรักษาด้วยนะครับดูยางเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมไม่ใช่ว่าจะขายรถอย่างเดียวผมก็ดูแลให้กับเหมือนญาติพี่น้องนะครับผมยังไงก็ผมก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตาม หนึ่งพันห้าร้อย คนเย่ ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับมีข้อสอบถามปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ผมผมรู้ผมตอบได้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้านล่าง นะครับ ยังไงก็ท้ายคลิปนี้นะครับฝากเจ้าตัว Toyota Commuter นะครับปี สองพันหก นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สวยพร้อมใช้ครับนะครับฝากไว้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าอยากรู้เกี่ยวกับ รถคันนี้อีกยังไงก็โทรหาผมได้วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ